คลิปนี้เป็นการรีวิวตัวนี้นะ Alpaka Elements Backpack Pro มันจะเป็นตัวรุ่น Pro นะ เพราะว่าจริงๆมันมีรุ่นที่แบบไม่ใช่เป็นรุ่น Pro นะก็คือลักษณะที่เห็นเลยนะ ก็คือความสูงของตัวที่เป็นรุ่นธรรมดามันจะสูงกว่านิดนึง แต่ความหนาเนี่ยตัวเนี้ยมันจะหนากว่าประมาณสี่เซนแล้วก็ช่องอะไรเงี้ยตัว Pro เนี่ยก็จะเยอะกว่า แต่ว่าผ้าเนี่ยอันนี้มันจะเป็นผ้า X-Pack ตัวไม่ Pro มันเลยกลายเป็นแพงกว่าตัว Pro นะ ถ้าเทียบสองใบนี้นะ แต่ถ้าเป็นรุ่นผ้าเดียวกันเนี่ยตัว Pro ก็จะแพงกว่า จะได้ไม่งง เดี๋ยวคนไปดูเอ้ยทำไมรุ่น Pro ถูกกว่า ถ้าเป็นรุ่น Pro ถ้าเป็นผ้าเดียวกันมันก็จะแพงกว่าแหละ แต่พอดีรุ่น Pro ตัวเนี้ยมันเป็นผ้าที่ไม่ใช่ผ้า X-Pack ผ้า X-Pack มันจะราคาค่อนข้าง high นิดนึง ตัวเนี้ยความจุโดยรวมเนี่ยเนื่องจากมันอ้วนกว่านะถึงแม้มันจะสูงน้อยกว่าตัวรุ่นธรรมดา เพราะนั้นมันจะจุได้เพิ่มขึ้นกลายเป็น ยี่สิบหก ลิตรนะ ถ้าตัวเดิมเนี่ยมันจะได้ ยี่สิบสี่ ลิตร แล้วก็ตัวเนี้ยใส่โน้ตบุ๊กได้สูงสุดที่ สิบหก นิ้วนะ เท่ากันเลย สอง ตัว ก็คือจริงโน้ตบุ๊กเหลือเฟืออยู่แล้วสำหรับตัวกระเป๋า backpack แบบนี้ ยังไงก็ตามเดี๋ยวเราไปดูการสะพายกันก่อนดีกว่า พอเอาขึ้นบ่าปุ๊บจะรู้สึกว่าว่าไอตัว pad มันค่อนข้างนุ่มนะ แล้วมันก็แบบโค้งรับกับตัว body เราให้เห็นด้านข้างแบบนี้ แล้วก็มันก็จะมีตัว sternum strap นะ หรือว่าเป็น chest strap นี่แหละ ก็สามารถล็อกแบบนี้ได้ อันนี้ก็จะช่วยประคองน้ำหนักของกระเป๋าได้ไม่ให้ลงบนบ่า แล้วก็ตัวปรับสายก็สามารถปรับได้ง่ายๆเลยเนี่ยปรับปุ๊บแล้วก็ดึงได้ ตรงนี้ก็จะมีห่วงฮุกสำหรับให้จับง่ายๆด้วยประมาณนี้ การสะพายก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดู detail ข้างในกัน ตัวนี้ผ้าจะเป็น แปดสี่ศูนย์ ดี Ballistic Nylon Ballistic Nylon ส่วนมากจะเป็นผ้าที่เอาไว้แบบทำก้นกระเป๋านะ ก็จะแบบมีความหนาๆทับๆหน่อย แต่ว่าเรื่องผ้าเนี่ยอยากให้ดูในเว็บมากกว่า เพราะว่า Alpaka เนี่ยเขาจะมีเรื่องสีเรื่องผ้าอะไรเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆ ก็ลองดูในเว็บเอา แล้วก็ซิปภายนอกทั้งหมดเนี่ย พวกนี้ก็จะเป็น วาย เค เค Aquaguard ก็คือกันน้ำ หางซิปเป็น Hypalon นะ จะมีซิปที่ไม่กันน้ำที่อยู่ภายนอกคือซิปที่ซ่อนอยู่ตรงนี้เท่านั้นเองแค่ตัวเดียวซิปซ่อนเป็น hidden panel ด้านหลังเนี่ยก็จะมีตัวมือจับแบบนี้มีความบุนุ่มเลยนี่สามารถยกได้แบบนี้ตัวแผ่นเนี่ยค่อนข้างหนาแล้วก็เป็น signature ของเขาเลยก็คือว่ามันจะเป็นลักษณะแบบเป็น อี วี เอ แบบ polygon แล้วก็มี sternum strap ให้ก็คือตัวที่เอาไว้เป็นล็อกหน้าอกเนี่ยที่เป็น magnetic แล้วก็สามารถปรับระดับได้ก็จะมีแบบหนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะสี่ระดับเวลาถอดออกก็ง่ายๆก็ดันออก อ่ะก็เนี่ยก็เปลี่ยนตำแหน่งเอาได้เลย แล้วก็นี่เขาจะมีตรงนี้จะเป็นแถบ Hypalon ที่สามารถเอาไว้ติดกับพวกอุปกรณ์ต่างๆได้นี่ อันนี้ก็จะมีโลโก้ Alpaka อยู่ฝั่งหนึ่ง ก็สามารถเอาไว้ติด Hub System ของเขาได้นะ ตัว Hub Keychain อย่างเงี้ยติดเข้าไปปึ๊บอ่าอันนี้ก็หนีบเข้าไปอย่างเงี้ยนะเขาก็จะมี metal part แบบนี้ใช่ไหมเนี่ยมันก็จะเป็น metal part ที่สามารถติดแบบนี้ได้ เราสามารถเอาไปแขวนพวกเนี่ยกุญแจบ้านอ่าแบบนี้ได้เนี่ยอันนี้จะเป็น magnetic นะเป็นของ Fidlock เยอรมัน หรือจะติดกับ กระเป๋าตั้งอันนี้เป็น Alpaka Zip Pouch อ่า เป็น อาร์ เอฟ ไอ ดี Box ด้วย นะนี่ กันน้ำ อ่ะก็ติดเข้าไปอย่างนี้ได้ปึ๊บ เนี่ย ก็ติดได้ทั้งสองฝั่งเลยหรือว่าถ้าคุณอยากได้กระเป๋าเสริมกระเป๋าเล็กๆสักใบหนึ่งอันนี้ก็สามารถซื้อแยกได้อันนี้ก็คือ Alpaka Modular Phone Sling เอาไว้ใส่โทรศัพท์มือถืออะไรเงี้ยได้เนี่ยก็จะเป็นแบบใส่โทรศัพท์มือถือใส่บัตรใส่อะไรเงี้ยได้นะข้างหลังเขาจะมีก็คือมีเวลโครสองเส้นนี้เอาไว้รัดสายกระเป๋าแล้วก็มีตัวกระดุมแบบเป็นแป๊กอย่างนี้ให้นะเราก็คล้องเข้าไป แล้วเราก็ติดกระดุม อืมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ใส่เวลโครรัดปุ๊บ แหมอันนี้มันก็จะ ล็อกอยู่ตรงนี้ละตัวนี้เป็นแม่เหล็กด้วยนะเนี่ยปุ๊บ ประมาณนี้อันนี้คือ Modular Phone Sling ของ Alpaka เหมือนกันมีหลายผ้าหลายสีหรือใครอยากได้แบบใหญ่หน่อยนี่ Modular Phone Sling นี่ตรงนี้เป็นแม่เหล็กเหมือนกันใส่มือถือตรงนี้ได้แล้วก็ข้างในเนี่ยจะใส่ของได้เยอะเลยแล้วก็ด้านหลังนี่มีเหมือนกันเลยเนี่ยเห็นไหมมี Velcro แล้วก็มีตัวกระดุม อันนี้พอดีผมติดสายไว้อยู่เอาสายออกได้ใครสนใจก็สามารถซื้อไปติดได้มีหลายสีเหมือนกันโอเคอันนี้คือตัว accessory เสริมนะด้านหลังตัวนี้เนี่ยอันนี้เป็น back panel นะก็จะเป็นบุบุนุ่มๆระบายอากาศแล้วก็ตรงนี้จะมี strap อาจเอาไว้คว้าจับก็ได้หรือว่าเอาไว้ใส่แบบคันชักกระเป๋าล้อลากก็ได้ที่เป็นแบบ trolley อย่างนี้ขึ้นมาเสียบกระเป๋าเข้าไว้แบบนี้ได้เลยเวลาเดินทางก็จะได้สะดวกถัดมาด้านข้างจะมีกระเป๋าสองฝั่งเลยสามารถใส่ขวดน้ำได้ตัวช่องใส่ขวดน้ำเนี่ยเขาก็จะยืดได้แบบนี้ขวดน้ำนี่ของโอวาร่าแบรนด์จากอเมริกานะอันนี้เรา import เข้ามาจากอเมริกาด้วยก็คือเป็นขวดน้ำที่มีชื่อเสียงมากเรื่องการกันน้ำรั่วซึมเนี่ยไม่มีแน่นอนเพราะเขาเขาเป็นเจ้าของเดียวกับทาง Bender ที่เป็นแบบขวดเขย่ากินโปรตีน shake เนี่ยอันนี้ก็จะไม่รั่วไม่ซึมแน่นอนแล้วก็ความเจ๋งมันก็คือเป็นหลอดดูดด้วย แล้วก็จะยกดื่มก็ได้ ไม่ต้องเปลี่ยนฝาเลยใช้แบบหัวเดียวเลยวันไหนอยากใช้หลอดได้วันไหนอยากยกดื่มได้ดีมากเคยรีวิวไปแล้วคนฮิตมากตัวนี้ตอนนี้ลองไปดูได้อ่าอันนี้ยี่สิบสี่ออนใส่ลงไป แล้วตรงนี้มันจะล็อกได้นะไม่ให้ไปกดโดนเพราะว่าตัวฝามันจะเป็นแบบกดใช่ไหมอ่าแบบนี้ถ้าเรา ล็อกตัวนี้ไว้เนี่ยก็จะไม่มีใครไปกดโดนได้ไปกระแทกโดนอะไรเงี้ยมันก็จะไม่เปิดเพราะนั้นน้ำไม่หกแน่นอนใส่เข้าไปได้เลยอันนี้คือยี่สิบสี่ออน หรือว่าอยากลองไซส์ใหญ่หน่อยนี่ให้ดูโอวาร่าเนี่ยเขาจะมีสีเยอะนะแล้วสีก็จะเติมมาเรื่อยๆด้วยลองดูในเว็บได้อันนี้เป็นสามสิบสองออน อ่ะใส่สามสิบสองออนให้ดู อืม อืมนี้ใส่สามสิบสองออนเข้าไป อ่าก็ยังได้อยู่นี่ก็จะแน่นๆหน่อยนะใส่ได้ทั้งสองฝั่งนะข้อดีของมันอีกอันหนึ่งก็คือว่ามันสามารถตั้งได้อ่าอันนี้ตูดเขาจะเหมือนแบบทำฐานกว้างมาแล้วเป็นแผ่นแข็งๆหน่อยมันก็เลยตั้งได้ถ้าเป็นรุ่นไม่โปรเนี่ยตูดมันจะแบบพับๆอ่ะมันต้องใส่ของเข้าไปเยอะๆมันถึงจะช่วยให้มันแบบกว้างออกมาซึ่งก็ตั้งได้หรือไม่ได้แล้วแต่น้ำหนักละแต่รุ่นนี้เขาจะทำฐานแบบนี้ไว้ก็จะทำให้ตั้งได้ง่ายด้านหน้าเนี่ยก็จะดีไซน์เรียบๆนะเป็นแบบ low profile เนี่ยเห็นโลโก้เล็กๆแค่นิดเดียวตรงนี้เป็นแบบสกรีนแบบเงาเงาไว้อ่าต้องสะท้อนแสงถึงจะเห็นแบบนี้แล้วก็ใต้เนี้ยมันจะเป็น hidden pocket ตรงนี้จะเป็นซิปแบบธรรมดานะไม่ได้เป็นซิป Aquaguard นะแต่ว่าก็คือเป็น วาย เค เค เหมือนกันเอาไว้เก็บของที่เราอยากจะให้มันดูแบบซ่อนๆหน่อยได้อ่าของมีราคาแต่อยากจะหยิบง่ายๆอ่าพวกหูฟังบลูทูธอะไรเงี้ยใส่เข้าไป อ่าใส่แว่นกันแดดอ่าอันนี้เป็นแว่นกันแดดพับได้ของโลบนะอ่าใส่เข้าไปอ่าอย่างเงี้ยก็เก็บไว้ในนี้ได้ประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นช่อง hidden pocket แบบนี้ถัดมาตัวเนี้ยสิ่งที่แตกต่างจากรุ่นปกติที่ไม่ใช่รุ่นโปรค่อนข้างเยอะเนี่ยคือเขาจะมีช่องด้านบนเนี่ยถึงสามช่องเนี่ยก็คือหนึ่ง สอง สามแบบนี้คือถ้าเป็นรุ่นธรรมดาเนี่ยมันจะมีแค่ช่องเดียวคือช่อง main compartment แต่พอเป็นรุ่นนี้เนี่ยเขาจะมีช่องนี้อ่าเรียกว่าเป็น admin panel อ่าสองช่องนี้มันจะเป็นดีไซน์ให้มันไม่เท่ากันนะเผื่อใส่ฝั่งหนึ่งใหญ่ฝั่งหนึ่งเล็กได้อะไรเงี้ยก็สามารถใส่เข้าของสรรพสิ่งได้นี่มีช่องให้ใส่แบบอ่าพาสปอร์ตได้เนี่ย อ่าอันนี้เมาส์อย่างเงี้ยใส่เข้าไปได้อ่าอันนี้ใส่ปากกาอย่างนี้ได้ปึ๊บอ่า โอเคแล้วตรงนี้มีช่องลับอีกตรงนี้ก็ลึกลงมาประมาณนี้เลยเนี่ยลึกลงมาถึงนี่เลยจะเอาไว้ใส่พาสปอร์ตก็ได้ใส่แนวตั้งได้เลยนะ อืม ส่วนด้านนี้นี่จะมีช่องผ้าตะข่ายอยู่เป็นช่องซิปตะข่ายแบบนี้ยืดได้ ใส่หูฟังได้ใส่เจลแอลกอฮอล์ได้ใส่เข้าไปโอเคแล้วก็มีช่องซิปอีกช่องนึงเนี่ยช่องซิปอีกช่องหนึ่งช่องนี้ก็ลึกใส่พาสปอร์ตให้ดูเหมือนกันใส่เข้าไป ปึ๊บเนี่ยลึกลงไปอย่างนี้เลยนะแล้วก็ในเนี้ยมันมีช่องเล็กๆอยู่ช่องหนึ่งแบบนี้เป็นยางยืดเข้าไว้ให้เราสามารถเอาไว้ซ่อนนี่ Apple AirTag นี้ได้เวลากระเป๋าเราหายลืมหรือโดนขโมยเนี่ยระหว่างที่โจรเขายังแบบไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนเนี่ยเราสามารถตามได้เพราะว่ามันจะซ่อนอยู่ลึกหน่อยสำหรับตรงนี้แล้วก็แน่นอนมันเป็นของ Alpaka เพราะนั้นเขาก็จะมีพวกตัว strap แบบนี้ไว้ให้มันก็จะเอาไว้ติดกับพวก Hub System ของเขาคือตัวนี้แน่นอนอ่าเหมือนด้านหน้าแล้วก็เลือกกระเป๋าใส่ได้เลยจริงๆกระเป๋าเขามีเยอะมากเลยนะไอ้พวกเนี้ยกระเป๋าใส่ดินสออะไรเงี้ยก็มีหลายทรงหลายขนาดนะเนี่ยก็ติดเข้าไป แบบนี้นะก็จะอยู่ในนี้เอาไว้จัดระเบียบได้อ่าส่วนอันนี้จะเป็น Hub Mod Max นะจะเป็นแถบแม่เหล็กอันนึงที่เราเอาไว้ติดกับผนังอ่าแล้วเราก็เอาไอ้ตัวที่เป็น mail part ของ Hub Keychain เนี่ยมาแปะได้ซึ่งไอ้ตรงช่องข้างหน้าเนี่ยไม่ได้ลงไปถึงก้นกระเป๋านะอ่ามันจะแค่นี้ตูดมันจะอยู่ตรงนี้ อ่าประมาณนี้ ซึ่งเราก็สามารถใส่พวกแบบสมุดโน้ตใส่อะไรอย่างนี้ได้แหละเนี่ยใส่แบบสมุดโน้ตอะไรเงี้ยเอาไปได้ปึ๊บ เนี่ย ก็คือเป็นเรียกว่าเป็น admin panel อ่ะเออสำหรับวิธีการที่เขาเรียกนะก็คือเอาไว้แบบจัดเก็บของ เหล่านี้ผ้าข้างในที่เขาใช้เนี่ยก็จะเป็น Cool Grey Honeycomb Ripstop Nylon นะ จริงๆผมว่ามันใกล้ขาวมากเลยแต่เรียกว่าเทาอะนะเทาก็คือแบบเทาเกือบขาวละก็จะดูแบบสว่างอะเออดูแบบน่าใช้ดูพรีเมียมเลยสำหรับตัวนี้ถ้าเป็นรุ่นปกติที่ไม่ใช่รุ่น Pro มันจะเป็นสีส้มอะนะ admin panel ของเขา ซึ่งไอ้ตรงช่อง admin panel เนี่ยเห็นไหมสังเกตดูเขาจะทำให้ตรงเนี้ยมันมีอ่าเย็บขึ้นมาอย่างนี้ด้วย เพื่อให้ตรงเนี้ยมันสามารถขยายออกมาได้อ่าเวลาเราใส่ของหนาๆด้านตรงเนี้ยมันก็จะช่วยให้มันสามารถมีพื้นที่ให้ดันออกมา เพราะว่าตรงเนี้ยมันเย็บให้มันป่องมาได้นิดหนึ่งแล้วก็ตรงช่อง admin panel เนี่ยเราสามารถล็อกได้ด้วยนะ ตัวซิปอ่ะเอาจะเป็นซิปสองทาง แล้วก็จะมีรูสำหรับคล้องแม่กุญแจมาให้ เราก็สามารถคล้องแม่กุญแจได้ ถัดไปอีกช่องหนึ่งอ่าช่องนี้ก็จะเป็นอีกช่องหนึ่งที่ไม่มีในรุ่นธรรมดานะ แต่มีในรุ่น Pro ก็คือเป็นช่องตรงกลางตรงนี้อ่าอยู่ด้านบน ด้านในเนี่ยก็จะเป็นผ้านุ่มๆแบบนี้เลย ช่องนี้เอาไว้ใส่อะไรใส่พวก gadget ต่างๆ หรือว่าใส่มือถือ ตัวนี้เอาดีไซน์ให้เวลาปิดแล้วเนี่ยเนื่องจากมันอยู่ด้านบนเนาะเวลาโดนฝนอะไรเนี่ยน้ำมันอาจจะเข้าตรงรูหัวซิปได้เขาเลยทำให้มันมีตัว cover เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำมันหยดเข้าทางรูด้านบนได้เวลาแบบโดนฝนอะไรต่างๆซิปทั้งหมดยังไงมันเป็น วาย เค Aquaguard อยู่แล้วมันไม่เข้าทางซิปหรอกแต่ว่าอ่ะบางทีหัวซิปมันมีรูนิดนึงอาจจะเข้าได้ ช่องอันเนี้ยใส่อะไรได้บ้าง อาจจะใส่พวกหูฟัง AirPods ต่างๆเนี่ยอ่ะใส่เข้าไปอ่าหรือจะใส่มือถือ อันนี้คือ Samsung เอส ยี่สิบสอง Ultra ใส่เข้าไป แบบนี้เนี่ยใส่เข้าไปก็ได้สบายๆมันจะตื้นๆอ่ะพอเปิดมาปุ๊บก็สามารถหยิบได้เลยเนี่ย มันจะอยู่ตื้นๆอยู่ละอ่าอันนี้ก็จะเป็นจุดที่แตกต่างจากตัวรุ่นธรรมดา แล้วก็ช่อง Main Compartment เนี่ยก็จะเป็นซิปสองทางเหมือนกันเป็นซิป วาย เค เค Aquaguard แล้วก็มีตัวสำหรับคล้องแม่กุญแจด้วยอ่ารูดออกมาปุ๊บเป็นยังไงบ้างอ่าข้างในด้านหน้าเนี่ยจะไม่มีอะไรละเห็นไหมด้านหน้าเนี่ยถ้าเป็นแบบรุ่นธรรมดามันจะมีคล้ายๆเป็น admin panel อย่างเงี้ยแต่รุ่นเนี้ยมันจะไม่มีละเพราะไปอยู่ด้านหน้าหมดละซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันจะมีถุงอยู่ถุงหนึ่งซึ่งก็คือถุงไอ้ที่เราเอาไว้ใส่มือถืออ่าเมื่อกี้เนี่ยเนี่ยอันเนี้ย ทีนี้ไอช่องด้านหลังเนี่ยก็จะมีบุนุ่มๆเป็นขนๆแบบนี้ข้างบนมี label Alpaka Keep Moving Forward อยู่ เอาไว้ใส่ MacBook สิบหก นิ้วได้เลยนะ โน้ตบุ๊ก สิบหก นิ้วเนี่ยใส่ได้เหลือๆอยู่แล้วเนี่ยใส่ลึกลงไปเลยแล้วก็มีช่องสำหรับใส่พวก Hub System ของเขาเข้าไปได้ตัวนี้ Hub Keychain ก็สามารถซื้อแยกมาใส่ได้นะใส่สามอันก็ได้เนี่ยติดเข้าไปแล้วคุณก็อยากจะติดกุญแจอยากจะติดกระเป๋าตังอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็น Zip Pouch Pro อ่าก็ติดเข้าไป อ่ามันก็จะห้อยอยู่ในกระเป๋าแบบนี้อ่าตัวนี้เขาจะมีช่องด้านล่างอีกช่องหนึ่งด้วยนะไอช่องด้านล่างเนี้ยลึกลงไปถึงก้นกระเป๋าเลยก็เอาไว้ใส่พวกแท็บเล็ตได้นะเพราะมันก็จะแบบมีความเป็นแบบขนขนผ้าอย่างนี้เหมือนกันเนี่ยเราก็ใส่เข้าไปแบบนี้ได้ด้านบนก็ใส่โน้ตบุ๊กด้านล่างก็ใส่แท็บเล็ตอะไรเงี้ยหรือจะใส่ซองเอกสารใส่อะไรอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่คุณไปจัดระเบียบเอาเลยเรียบร้อยละสำหรับการรีวิวใบนี้นะ Alpaka Element Backpack Pro ก็เป็นกระเป๋าที่แบบอเนกประสงค์มากเลยแล้วก็แบบมีฟังก์ชัน ดีๆ ซ่อนไว้เต็มไปหมดเลยนะ ใครสนใจตัวนี้อยากสอบถามเพิ่มเติมเนี่ยติดต่อเข้ามาได้ที่ ไลน์ at I love to go หรือจะทาง Facebook Messenger ก็ได้ หรือถ้าคุณอยากสั่งซื้อก็ที่ ไลน์ at I love to go หรือจะทาง Facebook Messenger ก็ได้เช่นเดียวกัน รวมไปถึง ดับเบิลยู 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 ไอ เลิฟทูโก ดอท คอม สแลช ช็อป แล้วก็ช่องทางแพลตฟอร์มอื่นๆเนี่ย Shopee Lazada ตอนนี้มี TikTok มี ไลน์ Shop อะไรต่างๆอ่ะเดี๋ยวก็ขึ้นให้ใครสนใจทางไหนมาทางนั้นได้เลย แล้วก็แน่นอนถ้าคุณสนใจสินค้าตัวไหนของเรา อยากสอบถามว่าตัวนี้มีโปรอะไรยังไงไหมเนี่ยติดต่อเข้ามาได้ที่ทาง ไลน์ แอดอันนี้เราจะสามารถตอบคุณได้ว่าเอ้ยตอนนี้มีโปรไหมหรือว่ากำลังจะมีโปรเมื่อไหร่อะไรยังไงเนี่ยเอาจะพอให้ข้อมูลคุณได้เผื่อบางทีคุณแบบเอ้ยจะได้ไม่ต้องรออ่าบางทีแบบเอ้ยรอเดี๋ยวจะมีโปรไหมอะไรเงี้ยบางทีแบบไม่ต้องรอละเขาอาจจะให้คุณได้เลยก็ได้ แต่ว่าไม่ได้การันตีนะว่าทุกเคสจะได้หมดก็คือแล้วแต่สินค้าแล้วแต่รุ่นแล้วแต่ช่วงเวลาลองติดต่อเข้ามาก่อน ถ้าตัวไหนให้ได้เราให้ ถ้าตัวไหนยังให้ไม่ได้ก็ราคาเต็มนะโอเคขอบคุณมากครับเจอกันใหม่คลิปหน้า